ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มาสายนะครับ พาไปกู้รอบอีกแล้ว กว่าจะเก็บยางเสร็จนะครับ ไปลุ้นกันสายๆแดดๆนี่แนะ จะมีอะไรให้ชมให้ลุ้นกันมั่ง ครับมาถึงรอบลูกแรกแล้วนะครับ ยืนฟังเสียงอยู่พักนึงแล้วนะครับ มั่นใจว่าไม่ ไม่มีพี่ใหญ่อยู่นะครับ ไป กู้รอบกันลูกแรกแล้วนะครับเนี่ย โน่นครับ หญ้าข้างหลังหายหมดเลยนะครับ เพราะรอบทุกลูกผมจะเอาหญ้าปิดหลังนะครับ เอาแล้วเอาแล้วถึงก็กระทุ้งโชว์เลย เนี่ยครับหญ้าหายหมดเลยนะครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ถ้าตัวเดียวมันจะเก่งขนาดนี้ไหมหรือเต่าช่วย ไอช่อนสองครับ หมอไทยหนึ่ง โอ้ช่อนตัวงามอยู่นะครับ เอ้ลูกแรกก็สวยงามแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นต่อ อ่ะมาดูต่อลูกเล็กกันครับ อ่ะมีหลังเปิดๆอยู่นะครับ เหมือนตาข่ายเปียกๆอยู่ นี่ครับ มีรอยกระทุ้งตุงๆอยู่นะครับ มีตัวนึงครับ ตัวสวยอยู่ครับ โอเค ไปกันอย่างไวว่องเลยร้อน ดูลูกถัดมากันครับ อ้าว มีหลังตุงๆอีกแล้วนะครับ น้ำใสปิ้งเลยนะครับ มีไหม อ้าวไปไหนอ่ะ โอ้มาอยู่หน้างานี่ครับ เนี่ยครับ ใสสวยอยู่ครับ แต่ตัวไม่โตเท่ารอบที่แล้วนะครับ ที่เข้าคลิปที่แล้วนี่มีแต่ตัวใหญ่นะครับ มาถึงรอบลูกเก่าๆพังๆเนี่ยนะครับ ตัดสินใจทิ้งไม่ลงสักทีนะครับ เนี่ยผมว่ามันมีตัวอีกนะครับเนี่ยรอยชนเนี่ยครับ มีไหม อ่ะ มีครับแต่ตัวไม่โตครับ ไปลุ้นๆเอาจะได้ครึ่งโลเปล่าตัวเนี้ย สี่ขีดครึ่งโลได้มั้ง เอาได้ครับเอาได้อยู่ อ่ะในเกาะนี้นะครับเมื่อกี้กู้มาสองลูกแล้วนะครับ กู้มาสองลูก มีแต่หอยมีแต่เต่าครับหอยเต็มเพียบเลยครับในรอบ เต่าก็ตัวใหญ่ๆ ผมก็เลยลบคลิปออกเนาะไม่ให้ดูดีกว่า อ่ะลุ้นลูกนี้ดิ เนี่ยมี เปิดเปิดหลังเปิดเปิดนะครับ ตั้งท่าถ่ายซะอย่างดีเนาะสองลูกที่ผ่านมายกขึ้นมามีแต่หอยก็อ้าวนี่ไง มีแต่หอยก็เต่านะครับ อ่ะลูกที่สามได้ปลาครับ ตัวสวยด้วยครับ เออ อ่ะ มาลุ้นรอบตรงนี้กันสองลูกนะครับ เป็นรอบชุดใหญ่นะครับ เนี่ยครับ มีรอยกระทุ้งนะครับ มาดูกัน อ่า ตัวนึงครับ
สวัสดีชาวโลก ได้ไหม
นี่ครับทีมงานดักลอบด้วยกันนะครับ เป็นไงได้ตัวป่ะ
ได้อยู่สองสามตัวสี่ตัว
อืม
โอ้โหมีไฟสดด้วย ว้าวุ่นช่วงเนี้ย
ว้าวุ่นอีกว้าวุ่นอีก เนี่ยครับดักลอบด้วยกันนะครับ ไหนปลา
ไม่มี
เออ
ไม่มีถัง
อ้าว ทำไมอ่ะ กูรอบปลานิลเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาปลาช่อนนะ
ปลาช่อนไม่มีสามตัวสี่ตัว
อ้าว
ข้างล่างไม่ได้เลย ไม่กลัวตาเลี้ยงควายมาแล้วผมโดนปาก
ก็ผมเก็บหนีมาจากโน่นแล้วมั้ย
เออแต่
โดน
โดนเรียบเลย
ตรง ตรงต้นตาลไปดักไว้วันเดียวไม่
ตรงแหลมอ่ะเออเออแหลมอ่ะ
ไม่ได้กู้เลย
เออ
ผมเลยเก็บออกมา
ไม่ไหวไม่ไหว วันนั้นโดนกริบเลยก็เลยกู้ผมเพิ่งมาดักสองวันเอง
ยังได้เนี่ย
นะ
ผมไม่เคยได้นานแล้วนะ
เนอะ ก็ได้เพิ่งเอามาดักได้ไม่กี่วันลุงกลางก็อยู่นะผมดักดักดักห้าวหลังแถบแถบนู้นแหละ
อืม
เนินนั่นแหละ ดัก เตียนเตียนอย่างนี้นะไม่ได้ใช่ดักอย่างนี้นะ
อืม
ดักเตียนเตียนเลยเข้าเฉยเลย
อืม
เวลาจะเข้านะถ้าไม่เข้าก็เงียบ
เดี๋ยวยกลูกนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันยาวไป เดี๋ยวอีเดี๋ยวค่อยคุยกัน เนี่ยมาดูลูกที่สองครับ มีตัวไหมมีรอยชนอยู่นะครับ น่าจะพอมีให้ลุ้นอยู่นะอ้าวพี่น้อง เป็นไงล่ะ ว้าวุ่นอีกว้าวุ่นอีกโอ้สองตัวเลยครับ สวยๆเลย จัดไป แต่ลูกพี่เขาได้ปลานิลนะครับผมไม่ได้ <laughs> โอเค มาดูกันต่อตรงที่เตียนเลยนะครับ นะ มาถึงลูกแรกก็หลังตุงๆอยู่นะครับ เนี่ย อ่า มีหนึ่งครับมีหนึ่ง ใสสวยครับใสสวย ผมเป็นหวัดนะครับเป็นหวัดมาสามสี่วันละ เริ่มจะค่อยดีแล้วครับแต่เสียงยัง เสียงยัง เสียงยังรออยู่ ครับให้ดูนะครับ เอาปลาออกแล้วดักคืนยังยังไงนะครับ คือ อีช่องทางเนี่ยเราทำไว้รอบแรกดีแล้วนะครับเนี่ย ข้างๆข้างๆรอบ สองฝั่งปากงาเนี่ยเนาะ เราทำไว้ดีแล้ว เราพอเรา แย่รอบเข้าไปปุ๊บเราสำรวจหน้ารอบให้ดีนะครับ ทุกครั้งที่ดักคืนนะครับต้องสำรวจหน้ารอบให้ดี เสร็จแล้วก็เอาหญ้าปิด บังแดดบังบังแดดบังบังลมอะไรพวกนี้ครับ ให้ปลามันสนิทใจเนาะ มันมีลมมันไม่โล่งนะครับ อ่ะมาดูลูกใกล้ๆกันเลยนะครับ เนี่ย มีรอยชนนะครับ เนี่ย น่าจะมีตัวครับ อ่ะนี่ครับมีตัวครับ โหตัวสวยด้วยครับ สวยงามอยู่ครับ ลูกละตัว นะดูต่อกันเลยครับ เหมือนหญ้ามันจะโล่งๆอยู่นะครับ เนี่ยน้ำหน้ารอบแรมันขุ่นๆ เนี่ยครับ รอบเปียกๆอยู่นะครับ นั่นไงนั่นไง ดูไซส์ครับดูไซส์หูย สามตัวเลย โอ้โห ลูกนี้สวยงามเลยครับ โอ้ตัวงามๆกันเลย นี่มันต้องแบบนี้ สวยๆเลยครับ อืม ดูกันต่อนะครับ มีรอยชนอยู่นะครับ ตุงๆอยู่ โอ้ยหอย ไอช่อนสองครับ หอยเพียบ เนี่ยครับตรงที่ผมดักนะครับ ผมก็แค่แหวกแหวกนะครับแล้วก็เอารอบวางรอบวางแล้วก็กดข้างรอบหน่อย แล้วก็ปิดหลังใช้ได้ อ่ะ ดูต่อเลยครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดูยาวๆเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดคลิปแล้วจะได้ เอ่อทุกคนจะได้รู้กันไปเลยว่า รอบที่ดักๆไว้เนี่ยมันมีเข้าไม่เข้าอะไรยังไงเนาะลูกไหนเข้ามั่งไม่เข้ามั่งเนาะ เพราะว่าที่กู้มานี่มันก็มีเข้ามั่งไม่เข้ามั่งครับอ่ะ นี่ก็มีตัวนึงนะครับ มันร้อน อ่ะ ไปเลยเดี๋ยวยกให้ดูเลยนะครับ จะได้ เป็นคลิปเดียวยาวๆเลย เหลือหลายลูกอยู่นะครับ หกเจ็ดลูกหรือไงเนี่ย เอ้าหนูกัด โอ้อันนี้คงไม่ต้องยกแล้วครับถ้าหนูกัดน่าจะหลายรู อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับหลังตุงๆเนี่ยครับ เนี่ย นอนตัวดำอยู่ในรอบนะครับ เนี่ยครับ สวยอยู่นะครับ ดูกันต่อเลยเนี่ยครับหลังเปิดเลยนะครับ ลุ้นกันเลย เนี่ยครับตัว โอ้ตัวงามๆเลยครับ สวยๆครับ ไหนเอ่ย พอพื้นที่มันเหมือนกันก็จำยากนะครับ อ่า เนี่ยครับ หลังตุงเลยนะครับ สองตัวไงเนี่ย อุ้ยตัว ตัวงามๆเลยครับ เนี่ยครับ มีตัวตีตวง โอ้แดดก็แรงครับเอา ไปกันเร็วๆเลย ไหนอะ หรือไม่มี สงสัย ไม่ได้ดัก ตรงนี้มีไหม อ๋อ เนี่ยครับ มีไหมเนี่ย โอ้ตัวตีดครับ เนี่ยครับมันมี มีปลาแทบทุกลูกอะครับ แต่จะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เนี่ยลูกนี้ก็แลตูดเปิดๆนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ตัวโตมั่งไม่โตมั่งนะครับแต่มี เหลือกี่ลูกเอ่ย ไหนอะ หรือไม่ได้ดัก สักครู่นะครับ หลงว่าดักตรงไหนเนี่ย แต่ผมว่าผมดักอยู่นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ไง อ้าว เนี่ยนึกว่าไม่มีครับ นอนเงียบๆเลยนะครับ ดูตัวครับบัลเลอร์ ถ้าเราทำล่มให้เขานะครับปลาเขาจะไม่เขาจะไม่ตื่นตูมเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนเขาอยู่ที่โล่ง โหตัวนี้งามครับ อ่ะดูต่อแล้วนะครับ น่าจะเหลือสองลูกสุดท้ายนะครับ นี่ครับดู มีรอยชนทุกลูกนะครับ เนี่ยดูไซส์ครับดูไซส์ ไซส์งามๆเลยครับ เอ๊ะไปดูลุ้นลูกสุดท้ายกัน มีไหมอ่ะ ตัวตีนครับ แต่เอาได้อยู่นะครับไซส์เนี่ย ไม่ได้ปล่อยนะครับ อ้าวมีอีกลูกนะครับ มีไหมเนี่ย เงียบเงียบ อ้าว เจอลูกวืดครับ แม่ จะไม่วืดยังไงล่ะครับหลังขาดสามตาครับ โอ้ เนี่ยครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวขอเก็บปลาเดี๋ยวไปดูว่า ผลงานปลาช่อน ได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะสรุปผลงานปลาช่อนนะครับ ในกระสอบนั้น ทั้งสองลูกนะครับปลาช่อนนะครับ แล้วก็ที่กู้เมื่อกี้นะครับที่ยกยาวๆเมื่อกี้ อาจจะพอเห็นกันอยู่นะครับ เนี่ยครับ น่าจะประมาณ หกเจ็ด โลแล้วครับอยู่ในเนี้ย อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับปลาช่อน ฝากเป็นกำลังใจให้พรานปลาตะวันออกด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียกระตุ้งกระตังแล้วครับเป็นกำลังใจให้กัน แค่ทำมือลั่นไปปุ่มโน้นปุ่มนี้ก็พอแล้วครับขอบคุณครับ กู้มาลูกเมื่อกี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูลูกรอบกลมกันมั่งนะครับ ปลาเพิ่งจะเริ่มมีเข้าอีกนะครับปลานิลหลังจากที่ห่างหายไปนาน สวยๆเลยครับ ประมาณห้าโลครับลูกนี้ ห้าโลหกโลเกินห้าแล้ว โอเค สวยงามครับวันนี้ แดดแรงมาก สวยงามครับสวยงาม